สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับแนนอีกแล้วเนาะ วันนี้แนนนี่ค่ะ แนนเอาเงินใส่ถุงเนาะ ครั้งแรกนะคะ อ่า แนนกลัวเงินค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวแนนจะตัดให้ดูเนาะ ต้องดูดีๆนะคะ ไม่ใช่ตัด ตัดใส่เงินเนาะ ตัดอย่างนี้มองเห็นไหมคะ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นนิดนึงเนาะ นี่ แบบนี้เนาะ แนนหันหน้าไป ตรงนี้นะคะ หัน นี่เงินหน้าเงินเนาะ แนนต้องดูดีๆค่ะ เดี๋ยวไปตัดใส่เงินนี่ สวยเลยคราวนี้ กลับ มาทางนี้ มันจะเลยออกมานิดๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เนาะ แล้วไอ้ที่ว่าตรงนี้มันเลยออกมานิดๆก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแนนจะพับให้ดูเนาะ ว่าเออมันเป็นยังไงนะคะ นี่เนาะ อันนี้ สิบบาทนะคะหนึ่งเหรียญ นะคะ แนนตัดให้ดูไม่เยอะนะ ตัดใส่เงิน มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นเนาะ โอเค มันจะ อ่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่เป็นไร มองไม่เห็นนะคะ พอเราพับอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวแนนจะพับให้ดูสัก สองสามอันเนาะ ว่ามันโอเคไหม ตัดก่อนนะคะ ใส่คือแบบ โอเคเลยเนาะ ไม่ต้องตัด ที่นี่หายากค่ะ ไม่มี แล้วเงินก็ไม่เท่ากันด้วย ไอ้แบงค์สิบนี่ก็เล็กสุดนะคะ ใบเล็กสุดเนาะ แล้วแบงค์ห้าสิบ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก แบงค์ร้อยก็ใหญ่มาอีก แล้วมันหา เขาเรียกว่าอะไร หา เอ่อ ที่ สั่งมาแบบ อย่างเดียวเลยคือ เอ่อ แบงค์ร้อย แบงค์ แบงค์สิบแบงค์อ่า ห้าสิบ แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันใส่ได้นะคะพอดี ไม่รู้แบงค์พันใส่ใส่ได้ไหมอ่ะ แนนยังยังไม่แน่ใจนะคะแบงค์พันแนนยังไม่ได้ลองเนาะ แนนลองไอ้ตัวนี้ก่อน คลิปไปถึงไหนแล้วอ่ะ โอ้ยังโอเคได้อยู่ ตัดอีกกี่ไม่กี่อันเนาะ แล้วแนนจะพับให้ดูไม่เยอะนะคะเดี๋ยวคลิปมันยาว ส่วนมากแนนดูไม่เห็นเขาพูดเลยเนาะ เขาก็ทำ สาธิตให้ดูเฉยๆแต่แนน พูดมาก <laughs> พูดนิดๆหน่อยๆนะคะคลายเครียดเนาะ ไม่พูดเลยมันก็ เออแปลกๆเงียบๆ แต่คลิปทำผักแนนก็อีก อีกช่องหนึ่งเนาะ โอเคอย่างนี้เราก็มาสาธิตกันเลยเนาะ อ่าเริ่มละอ่า แนนต้องขยับเงินก่อนเนาะขยับเงินขึ้นขึ้นไปข้างบนนะคะ คนที่เขาสาธิตเขาจะไม่พูดเนาะเขาทำให้ดูเฉยๆ แต่แนนพูดมาก โอเคเรียบร้อยเราขยับขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็พับเลยเนาะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแนนดูข้างในก่อนเนาะ สายตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ โอเคได้ จับได้ทีละ นี่นะคะมันจะเลยออกมานิดๆนะคะไม่เป็นไรเนาะ นี่นะคะมันจะเลยออกมานิดๆนะคะเป็นไรค่ะ ขอให้มันดูดีแล้วกัน คืน นี้นะคะ เวลาลูกค้าแกะออกมาแกะเงินออกมามันก็จะไม่เสีย มันจะไม่ขาดอ่า ไอ้เงินที่มาเลนี้มัน ฉีกง่ายแนน อ่ามีลูกค้าคนหนึ่งเนาะเขาเอาเงินเก่ามา แล้วแนนก็เอาเงินเก่าของเขามาใช้แล้วก็เอาเงินใหม่ให้เขาไปเนาะ แล้วแนนแกะเงินเก่าของเขามันขาด นี่นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะก็เป็นกลวยนั่นแหละค่ะแต่ว่า ไอตัวนี้ แนนพับเข้ามาอยู่ข้างในเนาะ นี่นะคะ ทำได้สองอันก็โอเคอยู่สวย เงาด้วยนะคะสวยงามเนาะ นี่ จะเป็นอย่างนี้เนาะเวลาเราเอแต่งมา จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ นี่ อ่ายัง แนนก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอดูหน้าก่อนขอดูหน้าก่อนอ่า ขึ้นมานิดนึง ค่ะแนนก็ขอฝากคลิปกับคนที่ ชอบ งานฝีมือ ตกแต่งดอกไม้เงิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนกดติดตามด้วยนะคะ อ่าก็แนนก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ อ่า เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ค่ะวันนี้ก็มาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ มาต่อกัน ที่เมื่อวานนะคะ ไอ้ที่ห่อไอ้นี่เนาะเดี๋ยวแนนจะติดไม้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต่อคลิปเมื่อวานนะคะ มากันเลยค่ะนี่ค่ะ อืมใช้ดีจริงๆด้วย นี่นะคะ เรียบร้อย คลิปมันยังไปได้อยู่เนาะเมื่อวาน แน่นทำ เอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไร มัน เห็นไหมคะมองเห็นไหมคะ นี่นะคะ กล้องมาจับตรงไหนอ่ะ จับตรงนี้สิ นี่ค่ะ เมื่อวานทำไม่จบเนาะทำได้แค่ ตัดกับพับให้ดูเนาะวันนี้เสียบไม้ให้ดูนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวแน่นยกมายกขึ้นมาให้ดูเนาะ ทำหมดนี่เลยเออได้อยู่นะคะ แนนก็ไม่อยากจะสอนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแนนเพิ่งทำเนาะ คนคนไทยก็มีที่นี่ หรือว่า <coughs> อ่าที่อื่นแนนจะไม่เป็นห่วงเนาะ ใครอยากดูก็ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้มันมี คนไทยเนาะแนนก็ไม่อยากให้ดูว่า แนนทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากสาธิตให้ดู คือห่อให้ดูได้นะ ก็นานๆไปแนนอาจจะทำ ดีเต็มคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มทำเลยอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้แนน ยังไม่อยาก สอน เขาเรียกว่าไม่อยากสอน พอสอน คนไทยที่นี่เขาเก่ง เขาก็เรียนแบบเราก็ลูกค้าหายหมดนะคะ นี่ ยังยัง เยอะเริ่มเยอะเออเหลือ เยอะมากนะคะแนนค่อยๆตัดเนาะเพราะว่า ไม่รีบนะคะอันเก่ายังมีอยู่เนาะอันเก่าที่คือไม่ได้ใส่ถุงนะ เราไม่ต้องรีบ ค่อยๆตัดไปค่ะแนนกลัวโดนเงินเนาะ โดนเงินก็มันก็จะขาดไป จับที่ให้อยู่นะคะจับที่กับไอ้ตรงนี้ ตรง หัวมุมตรงนี้นะคะ นี่ต้องตรงกับไม้เนาะ นี่ค่ะเราก็ทำเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ ได้เยอะเลย เดี๋ยวอ่านี่ค่ะ นั้นก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ